ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีโอกาสดีที่จะมาพูดคุยกับนักธุรกิจหนุ่มที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ มีเรื่องราวดีๆ นะฮะที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างในบรรยากาศของโควิดแบบนี้นะฮะครับเราตอนนี้อยู่กับโกวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โกวุฒินี่ เป็นคนจังหวัด
ผม
ไหนฮะ
คนภูเก็ตโดยกำเนิดเลยครับ
ภูเก็ตเลย
ใช่ครับ
โอ้คนภูเก็ตทำไมขาวอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ไม่ค่อยได้ก็เป็นเชื้อสายจีนครับ
อ๋อแต่จ๋าจีนนะ
ครับ
โอ้เป็นไงสถานการณ์ตอนนี้ที่ภูเก็ต
โอ้โห ภูเก็ตตอนนี้ก็เริ่มมีการฟื้นฟูการท่องเที่ยวจากภาครัฐบาลที่พยายามจะโปรโมทในการท่องเที่ยวของคนไทย แต่ก่อนหน้านี้พวกเราก็คือทำมาธุรกิจกับคนต่างชาติโดยตลอด
โดยตลอดเลย
ใช่ครับ
มีธุรกิจอะไรบ้างที่ทำอยู่
ผมทำธุรกิจเรือ นำเที่ยวอยู่ครับแล้วก็ทำธุรกิจเรือนำเที่ยวอยู่อ่าวพังงา
อ๋อ
ครับแล้วก็โดยหลักเป็นที่จุดหมายของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชอบมา
ครับ
ชมพวกหมู่เกาะพังงาพวกพายแคนูลอดถ้ำแล้วก็ดูเขาตะปูในหนังเจมส์บอนด์ป้ระมาณนั้นนะครับ
โอ โอ้โห
ครับ
น่าสนใจเลยเนี่ยนะฮะแล้วก่อนที่โควิดเนี่ย
ครับ
เป็นไงธุรกิจดี
โอ้ตอนนั้นก่อนโควิดเนี่ยธุรกิจทุกอย่างบ้านเราคือท่องเที่ยวเป็นหลักเนี่ย ทุกอย่างคือเลี้ยงด้วยการท่องเที่ยว
ครับ
ทั้งรถตู้ทั้งโรงแรมทั้งเรือทัวร์เต็มตลอด แล้วก็มีแขกพวกอินเดียพวก ยุโรปแล้วก็พวกทัวร์จีน
ครับ
แล้วก็พวกอาหรับ เป็นตลาดหลักของบ้านเราที่มาหล่อเลี้ยงจังหวัดภูเก็ต
โอ้ ภูเก็ตแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วพอหลังจากที่จริงพอโควิดมาเนี่ย เป็นเลยไหมหรือหมายถึงว่าสถานการณ์แย่เลยไหม
พอเราได้ข่าวมาเดือน พฤศจิกายนปี 2562 ว่าโควิดเริ่มที่อู่ฮั่น
62 อู่ฮั่น
ตอนนั้นก็คิดกันแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับธุรกิจท่องเที่ยวที่บ้านเรา
ฮะ
เราก็เห็นว่าจีนก็เริ่มมี cancel booking
ฮะ
พอ cancel booking ทีนี้เนี่ย ตัวเลขยิ่งมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นในการ cancel
โอ้ก็แสดงว่าเริ่มตั้งแต่ปี62ก็เริ่ม
ก็ ปี 62 ปลายปีเริ่มรู้ข่าวแล้วว่าน่าจะมีวิกฤตการท่องเที่ยวแต่ไม่คิดว่ามันจะนานถึงขนาดนี้
ครับ
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาปี 63 หรือ 6 หรือ 64 ยังมี booking เก่าค้างอยู่ booking มันยังไม่เข้ามาแล้ว
ครับ
พอเดือนกุมภาพันธ์ประมาณสักปลายปี63เนี่ยหยุดสนิท
โอ้อยู่สนิทเลย
ใช่ครับ
ครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็รับได้ยัง
ก็ ตอนนี้ยังครับของผมยังผมเป็นธุรกิจประเภทว่าเป็นเรือทัวร์ขนาดใหญ่ที่ว่าต้องรับเป็นกลุ่มคณะลงไปเที่ยวตามหมู่เกาะอ่าวพังงาซึ่ง
ครับ
จะไม่เป็นตรงกับ destination ที่คนไทยที่เขาเที่ยวอยู่เขาชอบตอนปัจจุบันนี้เนี่ยท่องเที่ยวก็คือไปเรือยอชหรือเรือ catamaran ที่มาดีอยู่ครับผมซึ่งเขาทุกคนร่วมมือกันคือลดราคาเพื่อเอาประคองเลี้ยงกันไปครับ
ครับและเรือลำนี้ที่เห็นเนี่ย จุคนกี่เท่าไหร่เนี่ย
ของผมมีอยู่3 ลำ
สามลำ
จุคนอยู่ลำละ120 คน
120 คน
ครับผม
ครับ โอ
ก็ตอนนี้ก็จอดฮะ
้ จอด คิดว่าน่าจะเปิดได้ตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ต้องดูตาม plan คิดว่าน่าต้องปี65
ปี65แต่ว่าเดือนกรกฎานี่ได้ข่าวแว่วๆนะ
อย่าง ได้ข่าวแว่วๆ แต่ทางประเทศต้นสังกัดก็ยังไม่เปิดที่ประชาชนก็ออกมาเที่ยวเลย
ครับคือประเทศที่เคยมาเที่ยวกับเราเนี่ยยังใช่ไหม
จีนนะส่วนมากจีนแล้วก็อินเดีย
อ๋อจีน <laughs> อินเดีย
แล้วอาหรับครับ
อ๋อ ก็คือประเทศต้องฉีดวัคซีนนะ
วัคซีนใช่ฮะ
อาจจะวัคซีนสปอร์ตวัคซีนอ่ะแล้วเข้ามานะครับนั่นก็ต้องติดตามจากรัฐบาลอีกทีว่าจะมีนโยบายยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นความหวังนะ
ความหวังฮะหวังฮะเพราะว่าเราอยู่ปีเราก็
ครับ
ไม่มีอะไรจะหวังกันภูเก็ตก็หลายคนก็ ทั้งเราก็มีทั้งภาระกับธนาคารทุกสิ่งทุกอย่างก็ ติดพันกันหมด
อืม
แล้วก็ทำให้คนที่จากต่างถิ่นต่างแดนที่มาอยู่ภูเก็ตก็ออกจากภูเก็ตเยอะมากกลับบ้านไปทำงาน
อืม ครับ แล้วตอนนี้หลังจากโควิดมาแบบนี้แล้วทำอะไรเสริมไหม
ตอนนี้เราก็ทำเดิมเนี่ยเป็นคนภูเก็ตแท้ๆเนี่ยซึ่ง
ครับ
อาหารที่ดีก็คือที่ว่าเราชอบคืออาหารพื้นถิ่นของภูเก็ต
ครับ
เราทำหมูฮ้อง
อ๋อหมูห้องเขาเรียกหมูห้องใช่ไหม
ใช่ฮะหมูห้อง หมูห้องฮะหมูห้องเรียกหมูห้องครับเป็นสูตรที่ว่าที่บ้านเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าแต่ทีนี้เราก็เห็นแม่เราทำแม่เราก็เลยบอกสูตรมาว่าทำยังไงเป็นแบบไหนแล้วก็สืบทอดทำขายกันอยู่ในตอนนี้ครับ
อ่าอ่า อ๋อ ครับครับท่านผู้ชมครับหมูห้องครับนี่ต้องฝากนะนี่เป็นอาหารพื้นบ้านใช่ไหม
ใช่ครับอาหารท้องถิ่นเลยฮะ
ของปากใต้นะท้องถิ่นเลยนะ
ของภูเก็ตเลยครับ
ของภูเก็ตเลย
ใช่ครับ
ผมเคยได้ยินอยู่เดี๋ยวมีโอกาสต้องไปชิมละ
ยินดีครับผมยินดียินดีครับ
<laughs> นะฮะแล้วเป็นไง
ครับ
ช่องทางการขายยังไง
ก็ขายออนไลน์ฮะขาย Shopee Lazada แล้วก็ขายในเพจชื่อหมูห้องคุณพ่อครับ
อ๋อก็แสดงว่าอาหารประเภทนี้อยู่ได้นาน
อยู่ได้นานครับคือเราทำเสร็จแล้วก็ซีลเราซีลแบบสุญญากาศแล้วก็เราก็มีการจัดส่งในระยะเวลาที่จำกัด
อ๋อ ครับ
แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นในห้องฟรีซได้สักเดือนหรือ 2 เดือนฮะ
โอ้ก็คือเวลาจะทานก็เอามา
เอามาอุ่นเอามาเวฟฮะหรือจะอุ่นก็ได้ครับ
เวฟมาอุ่น อุ่นก็ได้เวฟก็ได้
ครับ
เอ๊ะถ้าเกิดสนใจอยากจะทานทำไงเนี่ย
ก็ติดต่อที่เบอร์นี้เลยครับ 0985158643 ครับ
นั่นหมูห้องหมูห้องนะผมเรียกไม่ผิดนะ
หมูครับเป็นธุรกิจหมูห้องครับหมูห้อง
อีกครั้งหนึ่งหมู
หมูห้อง
ห้อง
ถ้าเกิดใต้แล้วหมูห้อง
หมูห้อง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดผมพูดเพี้ยนไปต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะเพราะว่าเป็นภาษาทางใต้นะเป็นอาหารภาษา
ได้ครับ ครับแล้วก็อยากอนุรักษ์ อาหารท้องถิ่นบ้านเราไว้
ครับ
ครับผม
แล้วคราวนี้ถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยอยากจะให้ ชาวภูเก็ต ยังไงได้บ้างคราวนี้ให้กำลังใจยังไงกัน
ตอนนี้ จริงๆอ่ะ มันต้องอดทน
อดทน
อดทนแล้วก็ต้องยืนหยัดต่อสู้อะไรจะคือทุกอย่างที่ว่ามัน รักษาชีวิตเป็นยอดดีในคือในขณะนี้
ครับ
ทุกอย่างทรัพย์สินต่างๆเนี่ยที่มันติดพันถ้าเกิดปล่อยได้เราก็ต้องปล่อย อันไหนที่ธนาคารคุยได้ก็คุยคุยไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป
ช่วยไป
ถือว่าเราต้องเก็บแรงเอาไว้เพื่อสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
เพราะแน่นอนว่าก่อนที่ท่องเที่ยวเราจะเปิดเนี่ยผมทำเรือตอนนี้คือสภาพที่วิ่งก็ยังวิ่งไม่ได้ก็ต้องนำขึ้น maintenance ครั้งยิ่งใหญ่
ครับ
ก็ใช้เงินประมาณ 7 หลักอยู่
อ๋อก็คือเปิดท่องเที่ยวได้ก็ต้องเอามา
เอาเรือมาซ่อมทุกอย่างเช็คใหม่หมด
ครับ อันนี้ก็ถือแต่ว่าเรายังมีโอกาสนะ
ก็ยังมีโอกาสที่
ประเทศไทยเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวเยอะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็เป็นที่ปรารถนาของคนทั่วโลกอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าโลกก็เปิดเมื่อไหร่นะคนไทยก็ไปเที่ยวต่างประเทศคนต่างประเทศก็มาหาเรา
ใช่ครับ
นะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ
นะมันเป็นความหวัง
ผมก็เชื่อว่า มันเลวร้ายสุดมันก็ต้องมีสิ่งที่ดีมากเข้ามา
ครับ
ในชีวิต
อันนี้ก็อย่างเงี้ยกัน ฝากชื่อของบริษัทไว้นิดนึงเผื่อเปิดท่องเที่ยวเมื่อไหร่เผื่อสนใจอยากจะไปล่อง
ได้ครับผมบริษัทเกรทอันดามันครับผมที่ Facebook เกรทอันดามันเลยครับ
เกรทอันดามันนั้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะ Facebook
ใช่ครับ
เกรทอันดามัน
ใช่ครับ
อ๋อก็เข้าไปชมก่อนก็ได้นะภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
เข้าไปชมก่อนก็ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับนี่เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของประเทศไทย นะแต่ในยุคนี้ก็คงทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วครับแต่เร็วๆนี้คงจะได้ข่าวดีนะครับ
มีข่าวดี
ครับเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามนะ
ก็ต้องอดทน ใช่ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยได้รู้จักอาหาร
หมูห้องฮะ
หมูฮ้องด้วย
ครับผม
นะขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ครับก็ท่านผู้ชมครับแหมเรื่องราวดีๆอย่างเนี้ยนะเราจะมานำเสนอกันนะทุกวันพุธนะครับกับรายการเส้นทางเศรษฐีเกษตรนิวเจนอยากจะให้ท่านผู้ชมติดตามรายการของเรานะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพุธหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ